สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แป้งพาทุกคนมาตามล่าดาว michelin ที่อยุธยา จองหน้าร้านเท่านั้นนะจ๊ะ อืมนุ่มมาก อร่อยอ่ะ คือคือความต้มยำเขาแบบดีอ่ะ ดีอ่ะ
อยุธยาเมืองเก่าที่ยังคงเก่าทุกครั้งที่มาเยือน เก่าทั้งวัดขึ้นชื่อแห่งประวัติศาสตร์ เก่าทั้งรสชาติเมนูอาหาร เก่าจนมิชลินไกด์ขยายรางวัลมาถึงที่นี่ แน่นอนว่าสายกินอย่างเราจะพลาดได้ยังไง ตามล่าของกินมิชลินอยุธยาครั้งนี้ แต่ละร้านคือเป็นตำนานสุดๆ คนอยุธยาเขารู้กัน มาในราคามิตรภาพคุณภาพคับชาม ส่วนคนกินคับพุงแน่นไปหมดแต่อร่อยต้องยอม ครั้งนี้เราจัดเต็มเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าจะสารพัดบรรดาก๋วยเตี๋ยว อาหารหลากรส โรตีคิวแน่นเอียด ใครสายกินต้องตามไปเช็คอินให้ได้เลยนะ
ตอนนี้เราอยู่อยุธยาแล้วค่ะ แล้วร้านแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งจะบอกว่า streetfood michelin อยุธยาคือร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากทุกคน ก็คือถูกใจกันวันนี้สุดๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมานานมาก ก็ร้านแรกของเรานะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอมนะคะ สาขาหน้าวัดพนมยงค์ เออ ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะคะ เดี๋ยวมาจอดรถก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกัน ไปค่ะ ได้อาหารแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าร้านเนี้ยก็คือเขาได้เป็นรางวัลมิชลินบิบกูมองปี สองพันยี่สิบสองซึ่งปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เป็นปีแรกที่แบบอยุธยาแบบได้แบบมี michelin อ่ะนี่นะคะ
ก็คือปีนี้ปีแรก
ใช่สำหรับอยุธยา แล้วก็ปีนี้
อ่าปกติไม่มีในอยุธยาใช่ปะ
ใช่ โอเค ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็คือเมนูก็คือจะมีเส้นเล็กต้มยำไก่ฉีก แล้วก็บะหมี่แห้งยำไก่ฉีก แล้วก็
อืม
เกาเหลา เกาเหลาขาไก่หม้อดิน เอ
อ่า
อซึ่งเหมือนแบบที่ดูเมื่อกี้ก็คือเป็นต้มยำเหมือนกันนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาชิมก่อน คือจะบอกว่าจากที่ดูคือเส้นบะหมี่เขาแบบดูไม่เหมือนแบบที่คุ้นชินอะเออ มันอวบแล้วสีมันอ่อนเว้ยทุกคน
อร่อยอร่อยเป็นต้มยำที่ที่คุ้น
อืม ตอนดูหน้าตาทุกคน คือส่วนตัวนะ มันคนไม่ชอบกินอกไก่ใช่ไหมที่บอก ไก่ฉีกมันต้องใส่อกไก่ไง
อืม
บะหมี่แห้งต้มยำคืออร่อยอ่ะ คือคือความต้มยำเขาแบบดีอ่ะ
อืมอืมชอบน้ำมากกว่า
อืม อืม โอเคอ่ะ คือยอมกินไก่ฉีกแล้วเนี่ย
น้ำน้ำต้มยำเขาอร่อยนะ
อืม
เขาเผ็ดเปรี้ยวกำลังดี
ใช่ แต่ก็คือมีหวานนิดๆแต่ไม่ได้หวานแบบ
อ่า
หวานแบบหวานอ่ะ
แห้งหวานกว่า
แล้วไก่เขาก็ยังนุ่ม แต่ก็คือเป็นอกไก่ เฮ้ย ดีกว่าที่คิดอะทุกคน จะบอกว่าเส้นบะหมี่เขาจะเป็นแบบอวบๆหนึบๆ
อ่า
สัมผัสมันจะแตกต่างกับที่เราเคยกินอ่ะถูกใจสุดคือใส่ถั่วลิสง
แล้วก็พริกแห้งเนาะ
อืมอืมพริกแห้งต้มยำให้ถูกต้องทุกคน
อืม
ชามละสามสิบบาท พิเศษสี่สิบบาททุกคน
ตอนนี้พิเศษหรือธรรมดา
น่าจะธรรมดานะ
จริงเหรอ แต่คือข้อดีที่น้องสั่งให้ก็คือไม่วู่วาม
<laughs> น้อง list มาให้แบบนิดหน่อยกำลังก้อมแก้มแบบเมนูแนะนำไง ถ้าเราสั่งเองเป็นไง
อยากกินอะไรก็สั่ง
วู่วาม แต่ว่าถ้าเป็นไอ้หม้อดินนี่
ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบหกสิบ
แป้งจะดูดตีน
ดุดตีนไหมน้อง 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 อืม นุ่มมาก ตีนไก่คือดี เดี๋ยวเดี๋ยวเราจบที่ของคาวประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกล้วยแปลงกายกันนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ค่ะทุกคนก็คือกินคาวแล้วต้องต่อด้วยหวานนะล้างปาก อันนี้ชื่อว่ากล้วยแปลงกายนะคะ ซึ่งเขามันจะเป็น feel แบบกล้วยปิ้งอ่ะทุกคนแต่ว่าเขาจะแบบราดน้ำเหมือนแบบน้ำที่ราดน้ำกล้วยปิ้งอ่ะเออแล้วก็แบบมี top เป็นแบบมีเผือกมีมันแล้วก็มีมะพร้าวหน้าตาก็คือแบบอู้หูอาหารมากๆอืม อืม คือมันคือกล้วยปิ้งราดน้ำในน้ำมันนั้นแหละทุกคนแต่ว่ามันจะมีความละมุนจากมันคือถั่วนะมันไม่ใช่มันอ่ะเนี่ย มันจะมีความละมุนของถั่วถั่วไอ้ถั่วถั่วกล้วย <laughs> ใช่แล้วมันก็คือเหมือนจะหอมถั่วแล้วก็แบบหวานหวานละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่กล้วยเขาจะไม่ได้เป็นแบบกล้วยแข็งๆนะเขาจะมาเป็นแบบลูกๆอย่างนี้เลยแบบ ก็มาลองกันได้ค่ะทุกคนร้านนี้ก็คือได้ทั้งคาวทั้งหวานจ้ะทุกคนสิ่งนี้คือน้ำฝรั่งแช่บ๊วยคือแบบไปภาคใต้เขาจะมีอะไรนะน้ำมะม่วงแช่อิ่มอันนี้คือแบบพี่เขาบอกว่าเฮ้ยร้านพี่น้ำก็อร่อยนะเออเขาบอกมีฝรั่งแช่บ๊วยก็เลยอ่ะลองดู อืม มันแบบกลิ่นบ๊วยแบบกลิ่นบ๊วยแต่ว่าก็คือข้างบนก็คือเป็น feel น้ำฝรั่งอ่ะก็คือหอมหอมฝรั่งแล้วก็ตัดกับบ๊วยเปรี้ยวๆหวานๆชื่นใจ มีน้ำให้เลือกหลากหลายก็ถ้ามาก็มาลองกันได้ค่ะ ร้านที่สองค่ะทุกคนยังคงอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กเจ้าเก่าก็คือร้านนี้นะคะน้องบอกว่าเออเหมือนอยู่มาประมาณห้าทศวรรษแล้วก็คือประมาณห้าสิบปีค่ะทุกคนเป็นร้านในตำนานนะคะซึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้ผ่านก็คือคนเยอะมากแล้วก็ร้านใหญ่นะก็คือยังแบบโต๊ะเต็มอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันร้านนี้ก็คือได้รางวัลมิชลินบิบกูมองเหมือนกันจ้าไป ร้านนี้นะคะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กเจ้าเก่าทุกคนซึ่งร้านเนี้ยก็คืออยู่ตรงวัดมหาธาตุหน้าวัดมหาธาตุร้านเขาก็คือขายดีมากทุกคนเป็นแบบว่า
คนเยอะ
เออคนเยอะร้านใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งเนื้อแล้วก็หมูวันนี้ก็เลยสั่งมาทั้งสองแบบเลยก็คือมีสั่งบะหมี่แห้งเนื้อแล้วก็เส้นเล็กเนื้อแล้วก็ <laughs> เส้นหมี่หมูเออแต่ว่าก็คือเขาจะปรุงรสมาให้แล้วนะเดี๋ยวเราลองชิมกันว่าเป็นยังไงก่อนอื่น แต่น้องกากหมูถุงนี้ทุกคน ราคาเท่าไหร่คอมเมนต์มานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยท้ายร้านมา เดี๋ยวชิมเสร็จแล้วเราค่อยมาเฉลยกันว่าถุงนี้กี่บาท
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเท่าไหร่
อ่ะคิดว่าเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
อ่า
อ่าคือกินกรุบกรีบแบบว่าคนละสักห้าชามอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เขาจะยังไม่ได้ปรุงมาแบบจัดไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เผ็ดคือเผ็ดเผ็ดอ่อนๆแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เผ็ดแบบเปรี้ยวเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าคนที่กินแบบไม่ปรุงอยู่แล้วก็คืออาจจะแบบโอเคเลยแต่ว่าสำหรับเราก็คืออาจจะแบบเบาไปเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินแบบจัดจ้านในย่านนี้อะทุกคน
อืม แคบ อืม จัด กินรสจัดแต่ว่าบะหมี่นิ่มไปหน่อยป่ะ
อืม นิ่ม เหมือนเหมือนจะแบบไม่รู้อาจจะเป็นสไตล์เขานะส่วนน้ำซุปอะของเส้นเล็กอันเนี้ยมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นแบบพะโล้อะก็หอมแหละถ้าถ้าคนที่ชอบกินแบบแนวกลิ่นอะไรประมาณนี้เนื้อเขาก็คือนุ่มนะเออเนื้อนุ่มอยู่
อืม
เขามีกระเทียมเจียวด้วยนะเยอะด้วยน่าจะแบบทีเด็ดหรือเปล่า
อืม อืม
อืม กากหมูดีมาก
อืม
อืม กากหมูอร่อยชิ้นใหญ่เต็มคำกัดไปคือแบบดี หมูนุ่มมากทุกคน
อืมอืม
นุ่มไหม
หมูตุ๋นหมูตุ๋น
อืม
อะไรนะหมูตุ๋นมีมันไหม
ไม่หมูตุ๋นร้านเนี้ยคือมันจะเป็นแบบสามชั้นมันก็เลยจะแบบ เหนือออกปะนะส่วนตัวส่วนตัวชอบหมูมากกว่าเพราะว่าหมูค่อนข้างแบบนุ่มละลายในปากเลยทุกคนแต่ว่ากากหมูก็คือต้องโดนอย่างน้อยหนึ่งถุงสักกรุบ <laughs> เพราะว่าดีงามมาก ส่วนอย่างอื่นก็คือมาสั่งกันได้ค่ะราคาถ้วยละยี่สิบบาท กากหมูอะคอมเมนต์กันหรือยังคอมเมนต์แล้วจะจะจะบอกแล้วนะว่าถุงละกี่บาทถุงละยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะทุกคนก็คือทุกอย่างราคาสามอย่างนี้ที่สั่งก็คือยี่สิบบาทหมดเลย มาตามมาได้ค่ะทุกคนร้านนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันร้านถัดไปค่ะ ร้านที่สามแล้วค่ะทุกคนแต่ว่ายังไม่ move on จากก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยไม่อยากดูอะไรมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีร้านอื่นๆอีกมากมายแน่นอนนะคะทุกคนแต่ว่าร้านนี้ค่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบต้มยำก๋วยเตี๋ยวแท้อะไรอย่างนี้ซึ่งชื่อร้านว่าป้าพรก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะคะก็คือมีหลายอย่างเดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไงซึ่งร้านนี้เนี่ยก็จะได้เป็นรางวัล Michelin Selected นะคะแบบร้านที่ michelin แนะนำเออเดี๋ยวไปลองกันค่ะไป
มาจ้าร้านที่สามค่ะทุกคนก็คือร้านนี้ยังเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่เหมือนเดิมนะคะที่บอกไปแต่ว่าร้านนี้ก็คือคุณป้าบอกว่าคุณป้าก็คือแบบทำเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเตาะ
ก๋วยเตี๋ยวเตาะ เตาะในชาม
ก็คือแบบเตาะหนุ่มๆ เตาะในชามคุณป้าบอกว่าเอออร่อยแน่นอนแล้วก็แบบหากินยากด้วย
ก็คือเหมือนเขาจะใส่เครื่องปรุงไว้ในชามก่อน
ใช่แล้วก็คือค่อยลวกทุกอย่างลงไปเอออะไรอย่างนั้นแล้วก็ก็คือคุณป้าจะแบบปรุงเองทุกชามมาลองชิมกันค่ะทุกคนว่าฝีมือป้าพรจะเป็นยังไงบ้าง
อ่าลงไป
ก็คือร้านนี้นะคะเราสั่งมาก็คือจะมีทั้งหมดก๋วยเตี๋ยวสามอย่างเนาะก็คือจะมีเส้นใหญ่เย็นตาโฟแล้วก็มีเส้นกลางทุกคนอันนี้คือเส้นกลางสิ่งนี้คือเส้นกลาง แล้วมันโฟกัสไหมคำถาม สิ่งนี้คือเส้นกลางเขาบอกว่าคล้ายเส้นผัดไทยนะคะก็คือเดาว่า
กว้างกว่านิดนึง
ก็คือมันจะใหญ่กว่าเส้นเล็กอะเออมันก็เลยกลายเป็นเส้นกลางระหว่างเล็กกับใหญ่ใช่ไหม
อืม
เออแล้วก็คือเส้นกลางเนี่ยทำเป็นต้มยำแห้งเนาะแล้วก็จะมีบะหมี่ต้มยำลูกชิ้นแคระเออ ซึ่งลูกชิ้นแคระเดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยข้ามไปชิมเดี๋ยวค่อยเล่ามีเรื่องเล่าตลอดอ่ะ ชิมเส้นกลางก่อนเลยอยากรู้ อืม
อืม อร่อยอร่อย
เปรี้ยวหวานพอดีเปรี้ยวหวานเผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดมากก็คือ
อืม
กำลังกำลังอร่อยแต่เส้นก็คือหนุบหนับก็คือเหมือนเส้นเล็กเนาะแต่ว่ามันใหญ่กว่าการเคี้ยวมันก็เลยเหมือน
อ่าไม่ร่วนเท่า
ใช้เวลาเยอะกว่า ถูกใจถั่ว ต่อไป เปรี้ยว
เราได้เย็นตาโฟจริงๆรสชาติเป็นไง
ไม่เปรี้ยวเลย
ตั้งแต่เกิดมากินเย็นตาโฟแบบไม่ถึงสิบชามแน่นอน
จริง
มั่นใจมากอะ
คือเราชอบกินเย็นตาโฟต้มยำมากแต่ถ้าให้ดีก็คืออยากได้แบบใส่ถั่วลิสงด้วยสรุปไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะอยากกินถั่วลิสง ดุดตีนไหมน้องคือเครื่องเขาชิ้นใหญ่มากนะ ทุกอย่าง อืม
ต้มยำเขา ใส่พริกเผา
อืมกำลังคิดว่าสามชามคือคนละรสชาติเลยอะคืออันเนี้ยที่เป็นบะหมี่น้ำต้มยำลูกชิ้นแคะคือน้ำเขาว่าจะเป็นแบบ feel เหมือนใส่น้ำพริกเผากับพริกป่น คือเผ็ดแล้วก็เผ็ดกว่าจานอื่นด้วยนะเผ็ดกว่าจานที่เป็นแห้งต้มยำด้วย
อ่า
แปลกดีอะคือมาก็คือลองสามชามคือรสชาติไม่เหมือนกันเลย แต่บะหมี่ที่นี่เขาหน้าตาแบบนี้เนาะเหมือนร้านแรกอะ เห<laughs> มือนเย่
มีอีก
จังหวะเมื่อกี้คือนางอะคือชอบกินลูกชิ้นกุ้งทั้งคู่แล้วคือนางเห็นลูกชิ้นกุ้งแล้วก็คีบนี่ก็เลยมองแล้วหันไปมองนางก็เหมือนแบบรู้ตัวแล้วว่าแบบไม่ได้แล้วอะไร
เนี่ยพี่แบ่งไว้ให้แล้วไง ชอบชามแรกสุด เปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดี
ใช่
อันนี้มันไปไปทางเผ็ดอย่างเดียวไปหน่อย
อืมอันนี้ก็คือมันจะไม่เปรี้ยวมันก็คือเป็นต้มยำสูตรโบราณหรือเปล่าเพราะมันใส่พริกเผามันเลยดูโบราณเนาะมันเป็น feel แบบเหมือนที่เราทำในยำข้าวคั่วยำส้มโอที่มันแบบใส่พริกเผาอ่ะ
อ่า
แล้วก็คือเป็นสูตรโบราณขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยเออ ถ้าคนที่ชอบรสต้มยำแบบ basic ต้มยำใส่ถั่ว ก็คือสั่งแบบอย่างเงี้ยเส้นเล็กต้มยำอะไรอย่างเงี้ยเส้นกลางต้มยำอันนี้คือต้มยำปกติเลยแต่ว่า ถ้าเป็นอันนี้ก็คือมันจะเป็น feel แบบไม่ไม่เปรี้ยวแล้วแต่ว่าเผ็ดแล้วก็มีความแบบพริกเผาอะไรอย่างงี้อืมเย็นตาโฟก็ก็อร่อยในแบบของเย็นตาโฟแล้วก็แบบมีความเปรี้ยวแต่ก็ใส่พริกสดมานิดหน่อยถ้าเกิดว่าอยากได้เผ็ดเพิ่มก็ปรุงเพิ่มแค่นั้นเอง
ก็คือเขามีร้านนี้เขามีเครื่องเคียงเป็นทอดมันกับหมูสะเต๊ะแต่ว่าวันนี้หมูสะเต๊ะหมด
มาตอนเที่ยงอะทุกคนหมูสะเต๊ะหมด ราคาก็ชามละประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทค่ะแต่ว่าทอดมันอะราคาจะเจ็ดสิบบาทนะทุกคนมีทั้งหมดห้าชิ้น แต่ว่าชิ้นใหญ่แล้วก็หนึบหนับเออมาลองได้ค่ะทุกคนก็ร้านป้าพรก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ โอเคค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรามาแบบตัดของหวานกันบ้างนะซึ่งอาจจะเห็นว่าแบบบรรยากาศดูเย็นแล้วเพราะว่าฝนตกหนักมากทุกคนแล้วเราก็คือแบบไปพักท้องนะคะก็เลยตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วก็เลยออกมาถนนโรตีกันซึ่งร้านนี้ก็ได้ michelin เหมือนกันค่ะแต่ว่าร้านนี้ก็คือโรตีสายไหม อาร์ บี ดี นะคะก็เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้างคือแบบสต็อกเขาเยอะมากนะเห็นปะคือแบบอัดแน่นเป็นแบบผนังสายไหมอะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนอันนี้ครึ่งโลร้อยห้าสิบบาทเอ้ยครึ่งโลห้าสิบบาท เดี๋ยวไปชิมกัน แป้งแผ่นใหญ่มากนุ่มมาก ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก อร่อย แป้งนุ่มมาก และใหญ่มากด้วย ชิมเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็ร้านนี้นะที่แป้งซื้อมาก็คือครึ่งโลห้าสิบบาทนะจะบอกว่าคือได้ไส้แบบจุกๆสะใจมากแล้วก็แป้งคือนุ่มแล้วแบบแผ่นใหญ่แล้วถ้าใส่ไส้แบบอ้วนๆแบบแป้งนะชิ้นเดียวคืออยู่เลยทุกคนเออก็คือแบบตัวสายไหมเขาไม่ได้หวานมากแต่มันจะแบบเหมือนพอดีอ่ะกินได้แบบไม่รู้สึกผิดมากแต่ว่าก็คือน้ำตาลดู โอเคค่ะเดี๋ยวไปร้านต่อไปค่ะทุกคนไป
ร้านข้าวต้มเจดีหรือว่าที่คนท้องถิ่นต่างเรียกกันว่าข้าวต้มปากหมา ซึ่งชื่อร้านก็มาจากฉายาเจ้าของร้านที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้โดยตรงเลยจ้า กวนๆฮาๆสุด เป็นอีกหนึ่งร้านมิชลินไกด์ที่ต้องมาให้ได้เลยค่ะ เขาจะตั้งอยู่ตรงวงเวียนเจดีย์วัดสามปลื้ม นอกจากฝีปากจะดีแล้วนะคะ ฝีมือการทำอาหารก็เด็ดไปอีก ลูกค้าเต็มทุกโต๊ะตลอด มาถึงก็ไม่ต้องดูเมนูค่ะ เพราะว่าไม่มี อยากกินอะไรให้สั่งได้เลยนะคะ ทำได้ทุกแบบ วันนี้ที่แป้งสั่งมาก็สั่งแบบจัดเต็มจุกๆเกือบสิบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นต้มยำเซ่อซ่าแซ่บๆ กุ้งซีอิ๊ว หอยลายผัดพริกเผา ปลาหมึกผัดไข่แดง ของทะเลก็คือสดใหม่อร่อยจัดจ้านสุดๆ กินกับข้าวต้มกุ้ยร้อนๆแนะนำให้มาลองค่ะ
กินเสร็จแล้วทุก กินเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็คือเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนโหวตกันว่าเมนูที่ชอบที่สุดของแต่ละคนคือเมนูอะไร เมนูที่แบงค์ชอบที่สุดคือยำปลาสลิดเพราะว่าเป็นคนชอบกินอยู่แล้วเมนูนี้แล้วคืออันนี้ก็คือแบบรสโอเคแบบพอดีกินกับข้าวต้มก็คือดีอ่ะพอดียก
อ่า
ชอบต้มยำเซอร์ซ่าค่ะ เพราะว่ารสชาติมันจัดจ้านไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วก็หมูก็นุ่ม
ต่อไปนะคะเป็นแพ็กเกจค่ะ
ชอบผัดหอยลายค่ะ
อ่า
มันแบบว่ากลมกล่อมดีอะ
กลมกล่อม
นัวนัว ชอบกุ้งค่ะ
กุ้งซีอิ๊ว
เพราะว่าแทบจะกินได้อย่างเดียว
ก็คือมุกไม่กินเผ็ดอันนี้ก็คือแบบไม่กินอะไรเลยค่ะ
ไม่กินเผ็ด
ชอบผัดหัวไชโป๊ครับ
ผัดหัวไชโป๊เพราะว่า
เพราะว่ามันหวานหวานกินง่ายไม่เผ็ด
โอเคค่ะ
ชอบต้มยำเซอร์เซอร์เซอร์ซ่าครับ
ต้มยำเซอร์ เพราะ
อร่อย
จบการเป็น blogger
อะไรนะผัดดองอ่าผัดดอง
แค่นั้นเลยที่ชอบเพราะผักดอง
ใช่แต่ว่ารสชาติต้มยำดีอ่า
อ่าโอเคค่ะ โอเคทุกคนนี่ก็คือร้านข้าวต้มเจดีหรือว่าวงเล็บข้าวต้มปากหมานะคะร้านจะแบบไม่มีชื่อป้ายร้านไม่มีอะไรทั้งสิ้น มากินได้ค่ะทุกคน อร่อย วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ว่าพายุจะแบบโหมกระหน่ำขนาดไหนคนบาปมารวมกันก็รู้เรื่องอะ
วัน
ร้านต่อไปนะคะทุกคนก็คือมาเปิดมื้อเช้ากันแบบเบาๆนะคะก็เป็นของกินเล่นก็คือร้านหมูสะเต๊ะค่ะชื่อร้านว่าหมูสะเต๊ะเฮียแกะนะคะจะบอกว่าร้านนี้จริงๆเขาไม่มีที่นั่งนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาก็อาจจะเป็นแบบซื้อกลับแทนนะคะก็ราคาเนี่ยไม้ละแปดบาทแต่ที่เด็ดของเขาเลยทุกคนก็คือเขามีหมูสะเต๊ะตับสะเต๊ะแล้วก็ไส้อ่อนสะเต๊ะความแปลกคือไส้อ่อนสะเต๊ะทุกคนไม่เคยเห็นคือตับสะเต๊ะนี่ยังเคยเห็นนะแต่ไส้นี่ไม่เคยเห็นจริงๆโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนอันนี้นะคะแป้งสั่งมาเป็นแบบยี่สิบไม้นะก็คือราคาไม้ละแปดบาททุกอันนะคะก็คือสั่งมามันจะมีเป็นหมูสะเต๊ะมี ตับแล้วก็มีไส้อ่อนเดี๋ยวชิมหมูสะเต๊ะก่อนนะทุกคนเอาเป็นแบบเออเมนูเบสิกก่อนนี่ จิ้มน้ำจิ้มไปเลยจ้ะ อืมอืม หมูนุ่มมากอืมน้ำจิ้มจะแบบมีความเผ็ดแล้วก็ความถั่วคือหอมอันนี้จะเผ็ดนิดนึงถ้าเกิดว่าคนไม่กินเผ็ดก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเผ็ดไปแต่ว่าสำหรับนี่ก็คือชอบเพราะว่าชอบแบบจัดจ้านทุกคนอันนี้คือจัดจ้านในย่านนี้มาก ต่อไปขอลองไส้ทุกคนเพราะว่าไส้คือไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อน อืม ไส้จะมีความแบบกรึบๆทุกคน หอมหอมแบบหอมเลยอ่ะหอมหอมข้างในอ่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ร้านต่อไปแล้วค่ะทุกคนซึ่งร้านนี้นะคะจะบอกว่าไม่ได้อยู่ใน michelin นะแต่ว่าเห็นรีวิวแล้วก็อยากตามมานะคะเพราะว่าเขาขายแบบเตี๋ยวหมูกรอบชามละสิบสองบาททุกคนราคาดีมากก็เลยแวะมาลองกันนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะอ๋อชื่อร้านว่าฟาโรควันโกหม้อ
ร้านชื่ออะไร
นี่เลยทุกคนที่เด็ดของเขาคือเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบซึ่งชามนี้คือสิบสองบาทแม่คุณคือกินเป็นกิมมิกอะแบบว่าถ้วยเล็กนี่สั่งเป็นต้มยำนะคะนี่กี่โมงอะสิบเอ็ดโมงป้าเส้นบะหมี่หมดแล้วอะทุกคนขายดีเวอร์ คือร้านนี้คือหมูกรอบต้องมาไงสิบสองบาทแบบได้หรอ อืม อยากได้เค็มอีกนิดนึงจะดีเลยต้มยำน้ำต้มยำแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะทุกคนอันนี้จะเป็นแบบแนวเปรี้ยวเผ็ดหวานหน่อยๆแต่ว่ายังไม่เค็ม นี่จ้า ชิ้นใหญ่อยู่ อืม อืม หมูกรอบได้อันนี้คือคล้ายกันแต่ว่าเป็นเส้นหมี่ แล้วก็มีไข่แต่ว่าก็คือมันมีเป็นแบบหมูสับอะไรอย่างงี้ด้วยนะอันนี้ต้องเลือกเป็นหมูสับกับหมูกรอบมาแต่ว่าพี่เขาบอกหมูสับจะหมดแล้วค่ะน้องก็เลย <laughs> ได้เป็นหมูกรอบมาเพิ่มนะคะ อืม แล้วอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาทุกคนหม้อดิน แต่ว่าอันเนี้ยเราสั่งเป็นหมู
เป็นเนื้อ
กับเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย
มันแบบไม่กล้ากินตอนเนี้ยคือ
หน้าตาดีอังกฤษ
เออแต่อันนี้หม้อนี้หน้าตาดีจริง อืม ร้อน
เผ็ดอ่ะ
หมูนุ่มตับดีลวกมาแบบพอดี น้ำซุปอันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะมันแบบน้ำตกธรรมดาถ้าเกิดว่าใครแบบอยากกินแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆก็คือปรุงเพิ่มได้เลย นะจ๊ะมาลองกันได้ทุกคนขายดีมากเลยร้านนี้เปิดหกโมงถึงบ่ายสามที่นี่คือแบบห้ามกินมื้อเย็นนะทุกคนปิดเร็วมาก มาลองกันได้ค่ะทุกคน ร้านต่อไปค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ คือร้านโรตีสายไหมแม่ป้อมซึ่งจะบอกว่าเป็นร้านที่แบบจับจองยากมากยากมากแม่ คือร้านนี้นะคะ ก็คือร้านโรตีสายไหมแม่ป้อมได้รางวัลเป็นมิชลินบุกมองด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะทุกคน งานเน้นๆทุกคน ร้านที่รอคอยค่ะทุกคนก็คือร้านนะเปิดจองแค่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าของแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็จองแค่หน้าร้านเท่านั้นไม่มีโทรมานะคะสายไหม้ไปแล้วค่ะทุกคนเพราะว่านี่ก็คือพยายามโทรมาแบบหนักมากก็คือไม่ได้เหมือนกันติดเครื่องไปชิมกันค่ะแป้งของเขาจะแบบมีใส่งาทั้งงาขาวแล้วก็งาดำเลยนะ แป้งเขาบาง บางกว่าทุกร้านที่ชิมมาของอยุธยา แล้วคือมันจะมีความแบบกรึบๆของแบบงาแป้งก็มีความเค็มๆเบาๆอร่อยทุกคนไปชิมกันได้ก็คือชุดเล็กห้าสิบบาทนะคะถ้าเกิดชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาท จองหน้าร้านเท่านั้นนะจ๊ะ
มาอีกหนึ่งมื้อที่เราจัดเต็มสุดๆกันที่ร้านบ้านต้นไทรร้านนี้เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เป็นร้านน้ำดีที่ต้องมาลองค่ะ โดยเฉพาะหมูกรอบ สุดจริงในย่านอยุธยา ชิ้นใหญ่เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำสุดๆ เมนูขวัญใจทีมงานเลยจ้า ไม่เชื่อไปดูกัน
ตอนนี้นะทุกคนก็คือเมื่อกี้ไม่ได้บอกไว้ว่ามากินบ้านต้นไทรก็คือมาถึงกินเสร็จแล้ว ก็สั่งไปหลายเมนูเลย แล้วก็ที่เด็ดของร้านนี้คือหมูกรอบแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนโหวตกันว่าจานที่ชอบที่สุดคือจานไหนของป้าคือหมูกรอบหมูกรอบแบบเปล่าๆไม่ต้องผัดอะไรเลยก็คือจิ้มน้ำจิ้มหมูกรอบมันชิ้นใหญ่มากแล้วก็คือแบบเนื้อมันแบบคือหนังมันแบบกรอบพอดีอ่ะไม่ไม่ใช่แข็งอ่ะกรอบพอดีแล้วก็แบบคือรสชาติก็คือแบบพอดีเค็มๆหน่อย
ชอบหมูกรอบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าชิ้นใหญ่แล้วก็ฉ่ำด้วย
พี่ลอก
<laughs> แล้วหนังก็กรอบมากคือสั่งมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังกรอบอยู่
อ่า
หมูกรอบผัดพริกเกลือค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นหมูกรอบเดี่ยวๆมันจะเลี่ยนไปแต่พอเอามาผัดแล้วมันก็ตัดรสชาติเลี่ยนไปแล้วก็แบบเพิ่มขึ้นมา
กว่าตัดเพื่อน อ่า
เขามีน้ำจิ้มให้นะ
มันไม่เท่ามันต้องแบบนี้จัดจ้าน
อ่ะต่อไปคุณเจมส์ค่ะ
ข้าวหมูกรอบครับอร่อยดีแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็อร่อยกินแล้วแบบเข้ากันไม่เลี่ยน
ชอบหมูกรอบค่ะ
<laughs>
มันอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆค่ะ
อ่าพี่ปอชอบอะไรเอาจริงๆปลากระพงผัดชา
ชอบปลากระพง ใช่
ก็คือจริงๆรสชาติเขาก็แบบจัดจ้านนะ
ไม่แต่หมูกรอบอร่อย
เออแต่หมูกรอบอร่อยจริงก็คือหมูกรอบเป็นของขึ้นชื่อเขาก็คือมาอย่างน้อยต้องสั่งหนึ่งจานจะแบบหมูกรอบเปล่าๆหรือว่าจะเอาไปผัดนู่นผัดนี่อะไรเงี้ยก็ได้เดี๋ยวเรารอเช็คบิลเดี๋ยวดูว่าเท่าไหร่ทุกคนคะเช็คบิลมาแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสั่งอาหารไปประมาณห้าอย่างเออแล้วก็หมูกรอบจานละสามร้อยบาททุกคนแต่คือมันเยอะนะเราชิ้นแบบใหญ่แบบ อย่างที่แบบเมื่อกี้ทุกคนโหวตใช่ไหมก็คือทุกคนให้หมูกรอบก็คือต้องลองนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนาะเรามาอยุธยาทั้งหมดสองวันหนึ่งคืนนะคะแล้วก็จัดร้าน michelin ก็คือตามรอย michelin เนี่ยจัดไปทั้งหมดแปดร้านนะคะแล้วก็เป็นร้านที่ไม่ได้ michelin หนึ่งร้านเนาะก็คืออันนั้นอยากไปเฉยๆทั้งหมดเป็นเก้าร้านนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเป็นแบบรวมร้านโรตีสายไหมสิบร้านทุกคนมีร้านเด็ดด้วยนะบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปได้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แป้งด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อิ่มอร่อยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับร้านมิชลินไกด์ในอยุธยาที่เราอยากนำมาบอกต่อ แป้งสัมผัสได้เลยว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กันนั่นก็คือร้านอาหารเจ้าเก่าที่ไม่เก่าไปตามกาลเวลาแต่เก่าไปด้วยฝีมือ บอกเลยค่ะว่าแต่ละร้านเนี่ยครบถ้วนอร่อยสมคำร่ำลือ ที่สำคัญเดินทางง่ายแถมอยู่ใกล้กรุงเทพแบบนี้ อย่าลืมตามไปเก็บกันให้ครบนะคะ